เรื่องย่อ เมื่อความรักความผูกพันของคู่รัก ต้องเผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดคิด การตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่กับพ่อของแฟน เพื่อเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำจากความสูญเสียแม่ จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นและอันตราย ความใกล้ชิดที่เคยบริสุทธิ์ ค่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นความเร่าร้อนที่เกินเลย เชิญรับชมณบัดนาว
เรื่องมันเหมือนชีวิตกำลังเล่นตลกกับเราเลยนะพวกคุณ ตอนนั้นมันเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวย เราเองก็มีพร้อมอยู่แล้วก็กำลังคิดว่าเราสองคนกับแฟนน่าจะได้สร้างครอบครัวกันเร็วๆ เรากับพี่พร้อมคบกันมาตั้งแต่เรียนจบ เราสองคนก็ตัวติดกันมาตลอดเลยทีเดียว พอเริ่มทำงานเราก็ยังเช่าคอนโดอยู่ด้วยกันอีก พ่อแม่ของพี่พร้อมท่านก็รักเราเหมือนลูกแท้ๆ แต่ก็อย่างว่าแหละเนื้อความสุขมันก็อยู่กับเราไม่นาน แม่ของพี่พร้อมท่านก็ล้มป่วยลงฉับพลัน แบบไม่มีใครทันตั้งตัวเลย ตอนนั้นเราใจหายมาก เพราะเรารักแม่เหมือนแม่แท้ๆของเราเลยเชียว เรื่องมันผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วนะที่แม่ป่วยแล้วเสียชีวิตไป แต่เราก็ยังทำใจไม่ได้เลย คิดถึงแม่ทุกวันเลยสงสัยจะไปเป็นนางฟ้าบนนู่นแล้ว ตอนนั้นพี่พร้อมก็ดูทรุดมากเลยนะ เหมือนเขาจะรับไม่ได้เลย พี่พร้อมโอเคไหม เราก็จับมือของเขาเบาๆ เขามองหน้าเราแล้วก็ส่ายหน้าช้าๆ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่เป็นไรนะเราอยู่ข้างๆพี่เสมอนะ พอแม่จากไปแล้วมันก็เหมือนบ้านมันเงียบเหงาไปเลย แล้วทีนี้พี่พร้อมก็เริ่มเป็นห่วงพ่อเขามาก เพราะกลัวว่าพ่อจะตรอมใจตามแม่ไป พ่อเขานอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วพี่พร้อมบอกเรา แล้วพ่อเป็นไงบ้างคะพี่พร้อม พ่อไม่คุยกับใครเลย เขาบอกพลางหันไปมองหน้าต่าง พี่กลัวว่าพ่อจะตรอมใจป่วยตามแม่ไป เราว่า เราเว้นช่วงหายใจ เรากลับไปอยู่บ้านพ่อสักพักดีไหม พร้อมมองหน้าเราแล้วก็ยิ้มออกมา เธอพูดจริงเหรอ จริงสิ ขอบคุณนะ เขาโผล่เข้ามากอดเราแน่น เธอคือคนที่เข้าใจฉันมากที่สุดเลย แล้วตั้งแต่วันนั้นเราก็เลยไปอยู่บ้านของพี่พร้อมกับพ่อของเขา แล้วเราก็ได้เห็นว่าพ่อของพร้อมท่านดูซึมไปมากเลยจริงๆ ตอนเช้าก็ทำเป็นออกไปรดน้ำต้นไม้ แต่เราก็เห็นว่าท่านไม่ได้สนใจต้นไม้เลยนะ ท่านแค่ก้มหน้ามองพื้นไปเรื่อยๆสายตาออกเหม่อลอย พอตอนเย็นเราก็ทำกับข้าวให้พ่อ แล้วก็พยายามชวนท่านคุยไปเรื่อยๆ คุณพ่อ พ่อทานกับข้าวเยอะๆนะ ท่านแค่พยักหน้าแล้วก็ยิ้มให้เราแบบฝืนๆ ขอบใจนะลูก แล้วทุกวันเราก็จะเข้าไปช่วยพ่อจัดบ้านนะ จัดของเก่าๆของแม่ พยายามชวนพ่อคุยเรื่องราวต่างๆ แต่พ่อก็ยังคงเงียบอยู่ดี แล้ววันนั้นเราก็กำลังเอาเสื้อผ้าของแม่ที่อยู่บนราวตากผ้า แล้วจะเอาไปซักเพื่อพับเก็บไว้ในตู้เป็นความทรงจำ แล้วจู่ๆพ่อก็เดินมาหาเราและมาหยุดแนบข้าง เดี๋ยวพ่อช่วยนะ ไม่เป็นไรค่ะพ่อเรายิ้มให้ท่าน แต่จู่ๆท่านก็มาจับมือเรา ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ชายเถอะ เราก็เลยมองหน้าพ่อแล้วก็ยิ้มให้ท่าน ความรู้สึกร้อนเผาออกมาจากใบหน้าเรา พ่ออยากทำก็ทำเลยค่ะ ถ้างาน แล้วเราก็ได้เห็นว่าพ่อท่านดูเหมือนมีความสุขขึ้นมานิดหนึ่งนะ เริ่มมีรอยยิ้มในแววตา อย่างน้อยท่านก็ยิ้มให้เราได้บ้าง วันอาทิตย์พ่อกำลังเดินออกมาจากห้องแม่ คุณพ่อ พ่อทำอะไรอยู่เหรอ เปล่า พ่อมองหน้าเราแล้วก็ยิ้มให้เรา พ่อ พ่อมีอะไรหรือเปล่า ท่านก็ยังคงเงียบอยู่ แต่แล้วท่านก็ยื่นมือมาจับที่แขนเรา พ่อทำอะไร เราตกใจนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้โวยวายอะไร พ่อแค่รู้สึกว่าท่านเว้นช่วงหายใจ แล้วก็มองหน้าเราอย่างพินิจ ลูกเหมือนแม่เมียของพ่อเลยเชียว พ่อหมายถึง แม่ของพร้อมน่ะเหรอคะ ท่านพยักหน้าช้าๆ ใช่ ลูกเหมือนแม่เขาเลย เรางงเลย หนูเหมือนแม่เขาตรงไหนเหรอคะ ท่านก็พยักหน้าแล้วก็ยิ้มให้เรา ลูกสวยเหมือนแม่เลย ตอนแม่เขาสาวๆหน้าตาสวยผ่องใสหุ่นก็ดีผิวขาวผ่อง หนุ่มๆแย่งจีบกับพ่อเต็มเลย เหมือนลูกในตอนนี้พ่อพูดพร้อมยิ้มเป็นประกาย เราเริ่มหน้าแดงเป็นลูกตำลึง แล้วท่านก็เอาเสื้อของแม่มาให้เราดู นี่เสื้อตัวเก่งของแม่ตอนสมัยสาวๆ เราก็รับมาแล้วก็ยิ้มให้ท่าน เสื้อสวยจังเลยค่ะ ลูกก็ลองใส่ดูสิ พ่อคิดว่ามันเหมาะกับลูก ไม่ดีมั้งคะพ่อ ไม่เป็นไรหรอกท่านยิ้มให้เรา ลูกก็เหมือนลูกของพ่อแล้วนี่ เราก็เลยตัดสินใจทำตามความต้องการของพ่อ เอาเสื้อของแม่มาลองใส่ดู พ่อออกมาจากห้องน้ำ พ่อจ้องมาที่เรายิ้มแก้มปริเหมือนคนตื่นเต้น สวย ลูกสวยเหมือนแม่เลยจริงๆ แล้วพอเราได้เห็นว่าหน้าพ่อท่านมีความสุข เราก็เลยทำแบบนั้นบ่อยๆ นะ พยายามจะทำให้ท่านยิ้มให้ได้ตลอดเพื่อลดอาการซึมเศร้า แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง เราก็กำลังยืนอยู่หน้าบ้านนะ แต่งตัวกำลังจะออกไปซื้อของข้างนอก ใส่เสื้อยืดกระโปรงสั้น แล้วจู่ๆพ่อก็เดินมาหาเรา แล้วท่านก็เอามือมาลูบผมของเรา เราตกใจมาก โอ้โห วันนี้ลูกสวยมากเลย เราก็เลยมองหน้าพ่อแล้วก็ยิ้มให้ท่าน พ่อมีอะไรหรือเปล่า ท่านก็ยังคงเงียบอยู่ แล้วท่านก็จับมือเราแน่นขึ้น พ่อ พ่อปล่อย เราเริ่มกลัวแล้วนะ ลูก ลูกเหมือนแม่มากเลย แล้วท่านก็ดึงเราเข้าไปกอดแน่น พ่อ ปล่อยหนูนะ ลูก ลูกอย่าทิ้งพ่อไปนะ เราก็เลยตัดสินใจกอดท่านคืน ไม่เป็นไรนะพ่อ พ่อยังมีหนูอยู่ ลูกจะอยู่ข้างๆพ่อใช่ไหม ใช่ค่ะ หนูจะอยู่ข้างๆพ่อเอง แล้วท่านก็เริ่มที่จะค่อยๆลูบหลังเราช้าๆ แล้วท่านก็ค่อยๆจูบลงบนหัวของเรา ลูกเป็นคนดีนะ แล้วท่านก็ค่อยๆลูบลงมาที่หลังของเรา แล้วท่านก็ค่อยๆเอาหน้าของท่านซบลงบนไหล่ของเรา แล้วท่านก็เริ่มที่จะหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วท่านก็เริ่มที่จะเอาหน้าของท่านซบลงบนคอของเรา พ่อทำอะไร ลูก ลูกหอมจังเลย แล้วท่านก็เริ่มที่จะจูบลงบนคอของเราช้าๆ ไม่ ลูกอย่าดิ้นสิ เราก็เลยตัดสินใจที่จะผลักท่านออกไปเบาๆ พ่อ หนูไปก่อนนะ แล้วเราก็วิ่งหนีออกมาทันทีเลยนะ แล้วเราก็กลัวมากเลย แล้วเราก็รีบโทรหาพร้อมทันทีเลย พี่พร้อม อยู่ไหน ฉันอยู่ข้างนอก รีบกลับมานะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกเราก็พูดโกหกไป แค่คิดถึง แล้วพอพร้อมกลับมาเราก็ไม่กล้าพูดอะไรเลยนะ เราได้แต่เงียบ แล้วเราก็เริ่มที่จะระแวงพ่อของเขาไปโดยปริยาย วันนั้นเราเป็นไข้หวัด กินยาแล้วมันก็ง่วงมากเลยนะ พี่พร้อมก็ทำงานโอที กว่าจะกลับก็คงดึกมาก เราก็เลยตัดสินใจนอนพักในห้อง แล้วเราก็ล็อกประตูห้องอย่างดีเลย แต่เราก็หลับไม่สนิทนะรู้สึกตัวตลอดเวลา เราก็เลยต้องคอยพลิกตัวไปมา แล้วจู่ๆเราก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังไขกุญแจห้องเรา ใครนะ เราก็เลยลืมตาขึ้นมามองไปที่ประตู แล้วเราก็เห็นว่าเป็นพ่อของพร้อม ท่านเปิดประตูเข้ามาแล้วก็เดินเข้ามาหาเรา พ่อ เราก็พยายามที่จะลุกขึ้น แต่เราก็ยังคงง่วงอยู่ ลูก ลูกเป็นอะไร ท่านก็เลยมานั่งข้างๆเรา แล้วท่านก็เอาหลังมือของท่านมาแตะที่หน้าผากของเรา หนูเป็นไข้ค่ะพ่อ ไม่เป็นไรหรอก ท่านก็ยิ้มให้เรา ลูกกินยาแล้วใช่ไหม เราก็พยักหน้าช้าๆ ค่ะ แล้วท่านก็เริ่มที่จะลูบผมของเรา ลูกพักผ่อนเถอะ แล้วท่านก็เริ่มที่จะค่อยๆจูบลงบนหน้าผากของเรา พ่อทำอะไร เราตกใจมาก ไม่เป็นไรหรอกท่านก็ยังคงยิ้มให้เรา พ่อแค่ เป็นห่วงลูก แล้วท่านก็เริ่มที่จะค่อยๆลูบลงมาที่แขนของเราช้าๆ ลูก ลูกอย่ากลัวพ่อเลย แล้วท่านก็ค่อยๆดึงผ้าห่มของเราออก แล้วท่านก็ค่อยๆเอาหน้าของท่านซบลงบนคอของเรา แล้วท่านก็เริ่มที่จะค่อย แต่เหมือนเสียงของเรามันจะเบาไปหมดเลยนะ มันเบาจนเราเองก็ยังแทบไม่ได้ยินเลย แล้วความง่วงจากฤทธิ์ยาที่กินเข้าไปมันก็เริ่มเข้ามาครอบงำเราอีกครั้ง เราได้แต่รู้สึกว่ามีลมหายใจร้อนๆอยู่ตรงนั้น แล้วก็รู้สึกถึงน้ำหนักที่กดทับลงมาบนตัวของเรา มันเหมือนเรากำลังจมลงไปในน้ำลึกๆเลยนะ ลูกอย่ากลัวเลยนะ เสียงของพ่อมันแผ่วเบาจนเหมือนเสียงกระซิบข้างๆ หูเลย พ่อแค่ ห่วงลูก แล้วความรู้สึกร้อนๆมันก็เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเราเลยนะ ไม่ใช่ความร้อนจากไข้แล้ว แต่มันเหมือนความร้อนที่มันผิดที่ผิดทางไปหมด เราพยายามจะลืมตาขึ้นมองนะ แต่มันก็เหมือนเปลือกตามันหนักอึ้งไปหมดเลย เราได้แต่ร้องไห้เงียบๆอยู่ในใจเลย ลูกหนูเป็นไข้ใช่ไหม เสียงของพ่อมันดูอ่อนโยนมากเลยนะ แต่มันก็แฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน พ่อจะฉีดยาช่วยให้ลูกหายเองนะ เราได้แต่ส่ายหน้าช้าๆอยู่ในภวังค์แต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อจะมองเห็นหรือเปล่า แล้วความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น มันก็เริ่มชัดเจนขึ้นตามลำดับ ความรู้สึกเหมือนโลกมันกำลังจะดับสูญลงไปหมดเลย ทำอะไรไม่ได้ปล่อยไปตามธรรมชาติ ความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมานาน มันชัดเจนขึ้นแบบทวีคูณในค่ำนั้น สามเดือนที่ผ่านมามันเหมือนกับเราได้เดินทางเข้าไปในอีกโลกหนึ่งเลยนะเธอ โลกที่มันร้อนแรงแล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายไปหมดเลย ช่วงเวลาที่พี่พร้อมต้องทำงานเลิกดึก มันก็เป็นช่วงเวลาที่เรากับพ่อได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆช่วงค่ำที่เงียบสงัด มันเหมือนเป็นช่วงเวลาของเราสองคนเลยนะ มีทั้งบทสนทนาที่ลึกซึ้ง และความรู้สึกที่เร่าร้อนจนแทบจะเผาเราไปหมดเลย เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราควรจะรู้สึกยังไงดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจก็คือ เราเองก็รู้สึกดีกับมันเหมือนกันนะ มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยได้รับจากใครมาก่อนเลย เพราะช่วงหลังๆพี่พร้อมติดงานมาก จนไม่มีเวลาจ้อจี้กับเราเลย ไม่ทำการบ้านมานานมาก แต่พอสิ้นเดือนพี่พร้อมก็พาเราย้ายกลับมาอยู่ที่คอนโดของเราเหมือนเดิม เขาก็บอกว่าไม่อยากให้เราต้องลำบากอีกแล้วนะ พ่อแกแข็งแรงดีแล้วเรากลับกันเถอะ แต่ในใจเราลึกๆ เราก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าเลยนะ เพราะเราเองก็ติดรสชาติของความสัมพันธ์แบบนั้นไปแล้วนี่ สุดท้ายแล้วเราก็ได้แต่เก็บเรื่องราวทั้งหมดไว้เป็นความทรงจำดีๆของเราสองคน เรากับพ่อแฟน เป็นความทรงจำที่ทั้งร้อนแรงและเจ็บปวดไปพร้อมๆกันเลยนะจะบอกให้ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกัน กับเรื่องสุดจี๊ดของเราแฟนพี่พร้อมกับพ่อแฟนที่แซ่บจนลุกเป็นไฟ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเด็ดๆตอนถัดไป ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า ใครอยากฟังแนวไหนหรือมีเรื่องอะไรอยากแชร์ คอมเมนต์มาได้เลยนะ รักคนฟังที่สุดเลย จากใจแอดมิน